สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับแนนนรดาก่อสุวรรณค่ะ
ค่ะ และฟลุกสาวิตรีสารวาสนะคะ เราจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสาร แวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้มีหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ เรื่องแรกนะคะในช่วงของ MOST UPDATE ค่ะ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ได้จับมือร่วมกับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ส่งเสริมในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยี แล้วก็หวังที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะ น่าจะเป็นข่าวดีมากๆสำหรับพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะผู้ที่ปลูกสวนยางพารานะคะ เพราะว่าณวันนี้ค่ะ นักวิจัยไทยนั้นสามารถที่จะพัฒนาวัสดุที่มีราคาถูกลง และสามารถจะใช้ยางพารามาทดแทนในเรื่องของวัสดุนำเข้าได้ นั่นก็คือเรื่องของกีฬาค่ะ กับลู่ลานกรีฑาที่สร้างชื่อเสียงได้
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งข่าวนะคะ เป็นเรื่องของ สวทช ค่ะ เปิดตัวเลนส์ที่ชื่อว่าเลนส์ทวิทัศน์ค่ะ เป็นแบบพกพา
ค่ะ
และก็เชื่อมต่อได้ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นความน่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเรื่องของกล้องจุลทรรศน์นั้น เราไม่สามารถพกพาไปได้ทุกที่ได้เพราะฉะนั้นนักวิจัยต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะพกพากล้องจุลทรรศน์ไปได้ แต่ว่าวันนี้พกแค่เลนส์ตัวนี้
ค่ะ
ก็สามารถที่จะส่องสิ่งเล็กๆ แล้วก็มีรายละเอียดมากๆได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องของนิทรรศการ ไอ เอ็กซ์ ค่ะ จะต้องบอกว่ามีการยืดเวลาให้น้องๆนะคะ ได้ไปชมกันนะคะ
ค่ะ
อพวช ก็ขยายการจัดนิทรรศการ ไอ เอ็กซ์ ค่ะ เป็นการเปิดประสบการณ์แสนสนุกยุคน้ำแข็งนะคะ มอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน แล้วก็เปิดโอกาสให้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน MOST UPDATE ค่ะ
เรามาติดตามในเรื่องของ MOST UPDATE กันเลยนะคะ ข่าวแรกค่ะ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะคะ จับมือร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ด้านการพัฒนาแล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อให้การสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับพี่น้องเกษตรกร รวมถึงการสร้างขีดความสามารถนะคะในการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ตลอดจนการสร้างมูลค่าเพิ่มในผลิตภัณฑ์ภายใต้เศรษฐกิจฐานความรู้และนวัตกรรม เรามาติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะ ดร.วิชัยนาควิบูลย์วงศ์เลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้กล่าวว่าการร่วมลงนามความร่วมมือกันในครั้งนี้ถือว่าเป็นรูปธรรมในการร่วมกันเรื่องของการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินของสปก.ทั่วประเทศให้มีขีดความสามารถในการนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมและลดปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของเกษตรกรในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินซึ่งได้แก่เกษตรกรผู้ได้รับจัดสรรที่ดินจำนวนมากไม่สามารถใช้ทรัพยากรที่ดินให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มประสิทธิภาพขาดความรู้เรื่องการบริการจัดการสำหรับอาชีพเกษตรกรรมในพื้นที่อย่างเหมาะสมรวมถึงการใช้ปัจจัยการผลิตที่มีต้นทุนสูงส่งผลให้ประสบภาวะขาดทุนหนี้สินและละทิ้งที่ดินทำให้ไม่ประสบผลสำเร็จในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมเรามีเสียงสัมภาษณ์ของดร.วีรชัยนาควิบูลย์วงศ์ไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
เราได้ทำความร่วมมือกันในการที่จะนำเอาองค์ความรู้นะฮะผลการวิจัยต่างๆที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ย ได้คิดขึ้นมาค้นคว้าขึ้นมานะฮะเราก็มองในเรื่องของสิ่งนี้จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่เกษตรโดยเฉพาะพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดิน ซึ่งเนื่องจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเองเนี่ยเรามีหน้าที่ในเรื่องของการจัดที่ดิน แล้วก็มีหน้าที่ในเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร แน่นอนว่าการจะพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรได้เดี๋ยวนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องใช้เรื่องขององค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ต่างๆเพื่อไปยกในเรื่องของมูลค่าหรือความเข้าใจต่อการผลิตให้มีลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์มีเหตุมีผลมากขึ้นนะฮะนี่คือเหตุผลที่สำคัญและที่สำคัญเราได้ ชุมชนนะฮะในเรื่องของ กลุ่มที่มีความเข้มแข็งนะฮะก็จะทำให้เกิดการเชื่อมโยงนะฮะที่จะทำให้ความรู้พื้นที่กับชุมชนเนี่ยได้สามารถที่จะ เชื่อมโยงนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการผลิตทางการเกษตรนะครับปัญหาพื้นที่นี้สำหรับพื้นที่ที่เพชรบุรีที่เป็นโครงการเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยเป็นพื้นที่ทางสปก.เนี่ยได้จัดซื้อมานะฮะแล้วนำมาจัดให้ตามมติครม.เป็นกลุ่มสมัชชาเกษตรสี่ภาคนะฮะก็มีอยู่ประมาณร้อยกว่ารายด้วยกันสำหรับที่ลงพื้นที่นี้ แน่นอนว่าการที่จะนำคนซึ่งไม่เคยมีภูมิลำเนาหรือพื้นฐานอยู่ที่นี่เข้าไปอยู่เนี่ยจำเป็นที่หน่วยราชการจะต้องเข้าไปช่วยดูแลในตอนเริ่มต้นนะฮะแต่อย่างไรก็ดีกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เข้มแข็งนะฮะ เราพยายามที่จะยกระดับในเรื่องการผลิตต่างๆอย่างเช่นพยายามใช้ทางเทคนิคการผลิตที่มีความก้าวหน้านะฮะอย่างเช่นโรงเรือนหรือมุ้งนะครับก็ทำให้ทางกลุ่มนี้เนี่ย เริ่มมองเห็นว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญ แล้วต่อมาก็เห็นว่าเมื่อจะต้องการยกระดับเนี่ยทั้งเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยจำเป็นต้องได้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องทางวิทยาศาสตร์หรือการจัดการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปช่วยแนะนำนะฮะนี่คือเป็นที่มาของพื้นที่นี้นะฮะ
และทางด้านของคุณอลงกรณ์เหล่างามนะคะผู้ช่วยปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปฏิบัติหน้าที่ปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่า กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นหน่วยงานที่มีองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมในด้านต่างๆ จากหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงและเครือข่าย พร้อมที่จะถ่ายทอดตามความต้องการ ให้สปก.แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้รับโจทย์ปัญหาและความต้องการจากเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินของสปก.จึงได้มีการร่วมมือกับสปก.ในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีในครั้งนี้ให้เกิดขึ้นเรามีเสียงสัมภาษณ์ของคุณอลงกรณ์เหล่างามค่ะ
เนื่องจากว่างานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรืองานวิจัยของกระทรวงวิทย์เนี่ย จะไม่เกิดประโยชน์เลยถ้าไม่มีผู้ ใช้งานอย่างแท้จริงนะครับ ดังนั้น โครงการทั้งหมดเนี่ยซึ่งเกิดจากความต้องการของชาวบ้านในโครงการเพชรน้ำหนึ่งที่รวมตัวกันมาอยากจะได้เทคโนโลยีอยากจะได้ผลงานวิจัยจากกระทรวงวิทยาศาสตร์ไปช่วยปรับปรุงการผลิตแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของเขานะครับโครงการเริ่มต้นที่เราจะทำอันอย่างแรกก็คือเรื่องของปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยชีวภาพเรื่องของเรื่องของ พลังงานโซลาร์เซลล์จาก เพื่อช่วยเขาได้ใช้พลังงานโดยที่ไม่ต้องลงทุนมาก เรื่องของการบริหารจัดการน้ำทำยังไงพื้นที่นี้จะมี ระบบการใช้น้ำที่มีคุณภาพมีระบบดินที่มีคุณภาพซึ่งเป็นพื้นฐานในการผลิตของเขาในการเพาะปลูกของเขาอันนี้คือโครงการแรกหน่วยงานที่จะไปลงก็มีสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับแต่แล้วก็สสนก.จะไปช่วยก่อนเพื่อนเลยนะครับเพื่อที่ทำให้การปรับพื้นที่ ให้ที่ดินมีคุณภาพแล้วก็ปรับระบบการใช้น้ำครับ
โดยกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายหลังจากการลงนามที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินงานของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร หรือว่าสสนก.ร่วมกับทางด้านของสปก.จังหวัดเพชรบุรีในพื้นที่โรงงานเพชรน้ำหนึ่ง หนึ่งแปดแปดเก้า จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ
ค่ะ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะ ทางสวทชนั้นเปิดตัวเลนส์ทวิทัศน์แบบพกพาและสามารถเชื่อมต่อได้นะคะ กับพวกสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตนะคะ
ค่ะ
หรือว่ามือถือที่เราใช้ในปัจจุบันนี้แหละค่ะ เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือว่า สวทช นะคะ ได้มีการเปิดตัวผลงานวิจัยของห้องปฏิบัติการวิจัยเทคโนโลยีโฟโตนิกค่ะ ที่เรียกชื่อว่าเลนส์ทวิทัศน์แบบพกพา และเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ซึ่งมีกำลังขยายมากถึง ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย เท่านั่นเองค่ะ ดรทวีสากร นันตกูลท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือว่า สวทช นะคะ ก็เปิดเผยว่านักวิจัยจากห้องปฏิบัติการวิจัยเทคโนโลยีโฟโทนิกนะคะ ในศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ สวทช ค่ะ ได้มีการคิดค้นนะคะทำเลนส์ทวิทัศน์ติดอุปกรณ์ถ่ายภาพแบบพกพานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเลนส์ที่ทำจากโพลิเมอร์นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนและเชื่อมต่อแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟน เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นกล้องจุลทรรศน์เคลื่อนที่ได้ค่ะ ซึ่งยังสามารถกำหนดกำลังขยายได้ด้วยนะคะ วิธีการทำเลนส์ที่ แตกต่างออกไปนะคะ เพราะว่าเขามีการจดสิทธิบัตรเฉพาะนะคะ โดยได้ออกแบบนะคะเลนส์ให้มีสองกำลังขยายในอันเดียวค่ะ ส่วนตัวเลนส์นั้นก็จะติดกับหน้ากล้องได้อย่างแนบสนิทค่ะ แล้วก็ออกแบบให้มีแท่นวางตัวอย่าง ให้สามารถใช้กับกล้องหน้าและก็กล้องหลังได้อย่างสะดวกค่ะ ส่วนวิธีการใช้งานนั้นใช้งานอย่างง่ายๆนะคะ โดยการเลือกเลนส์ที่มีกำลังขยายที่ต้องการ แล้วไปติดลงบนหน้ากล้องก็สามารถส่องดูตัวอย่างงานได้นะคะ อย่างที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ดังกล่าวนั้นนะคะ จะเป็นอุปกรณ์แบบไหนก็ตามก็สามารถติดได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟน และก็ยังสามารถถ่ายภาพหรือว่าบันทึกวิดีโอได้ทันทีนั่นเองค่ะสำหรับกล้องจุลทรรศน์นะคะ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการศึกษารายละเอียดของสิ่งของเล็กๆ มีประโยชน์นะคะ ทั้งในวงการการศึกษา การเกษตร และอุตสาหกรรมต่างๆ ค่ะ เช่นใช้ในการตรวจความบกพร่องของชิ้นงาน รอยแตกขนาดเล็ก หรือว่าสิ่งปลอมปนต่างๆนะคะ แต่ว่ากล้องจุลทรรศน์ส่วนใหญ่นั้นจะต้องติดกล้องถ่ายภาพเพิ่มเติม ทำให้มีราคาที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ อีกทั้งยังไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการพกพา หรือว่าไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์การถ่ายภาพอย่างสมาร์ทโฟน หรือว่าแท็บเล็ตได้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันค่ะ นักวิจัยนะคะจึงได้คิดค้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวนะคะ โดยการใช้เวลาศึกษาวิจัยมาถึง สี่ เดือนด้วยกันค่ะ จึงได้ผลงานที่ชื่อว่าเลนส์ทวิทัศน์นั่นเองค่ะ ซึ่งผลงานนี้นะคะก็จะถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากในการนำไปใช้ทางด้านการศึกษาการเกษตรนะคะ เช่นนำไปใช้ในการศึกษาสิ่งของขนาดเล็กๆค่ะ เช่นเซลล์พืช หรือการใช้ในการดูสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในน้ำ หรือว่ารากพืชค่ะ แล้วก็ใช้ในการส่องดูชิ้นงานโบราณ เพื่อที่จะดูตำหนิ หรือว่าปรับใช้กับผู้ที่นิยมพระเครื่องก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องนี้นะคะเรามีเสียงสัมภาษณ์ของท่านดรทวีศักดิ์ กออนันตกูลค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ปกติ สวทช กระทรวงวิทยาศาสตร์นี้นะครับเรามีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนทางด้านวิทยาศาสตร์ค่อนข้างเยอะครับ เครื่องมือที่จะเป็นประโยชน์มากสำหรับเด็กนะครับก็คือกล้องจุลทรรศน์ แต่ว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ยราคาแพงแล้วก็จะต้องทนุถนอมนะครับเป็นเครื่องมือที่จะต้องวางไว้ที่บ้านหรืออยู่ในแลบ แต่เราก็มาคิดกันว่า สมัยนี้เนี่ยมีโทรศัพท์มือถือ ทำยังไงเราถึงจะติดเลนส์ที่เล็กที่สุดเข้าไปหน้าโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ทำให้เป็นกล้องจุลทรรศน์ได้นะครับในที่สุดทีมงานวิจัยของเราเนี่ยก็คิดค้นวิธีการ ผลิตเลนส์ที่มีคุณภาพสูงชัดมาก แล้วก็เบา แล้วก็ไปคิดค้นวิธีแปะเลนส์เข้ากับกล้องมือถือ แปะอย่างเดียวไม่พอนะครับถอดได้อีกนะฮะแล้วก็ทำให้มันเล็กที่สุดอยู่ในตลับเล็กๆอย่างนี้นะฮะ ก็ทั้งกระบวนการเนี่ยเลยออกมาเป็นการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งก็เชื่อว่ามีความต้องการทั่วโลก ผู้ปกครองที่อยากให้เด็กสนใจสภาพแวดล้อมสนใจวิทยาศาสตร์เนี่ยก็สามารถซื้อเป็นของขวัญให้บุตรหลานได้ครับอันนี้ก็ได้พยายามไป หารือกับ ทางสสวทนะครับสถาบันส่งเสริมการการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเราก็ได้ รับความสนใจค่อนข้างมากแล้วก็คิดว่าเป็นไปได้ครับที่ งบประมาณที่จะไปซื้อกล้องจุลทรรศน์ซื้อได้ไม่กี่กล้องเนี่ยสามารถซื้อเลนส์พวกนี้เป็นหมื่นหมื่นชิ้น แล้วก็แจกให้กับนักเรียนรายคน นักเรียนที่เรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวนี้สามารถพกตลับใส่เลนส์เนี่ยติดตัวไปไหนมาไหนก็ได้สนใจอะไรเมื่อไหร่ไม่ต้องวิ่งหากล้องจุลทรรศน์ สร้างกล้องจุลทรรศน์ขึ้นมาเดี๋ยวนั้นแล้วก็ถ่ายรูปเลยนะครับ
ดรทวีศักดิ์นะคะก็ยังกล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าผลงานวิจัยเลนทวิทัศน์นี้นะคะก็ถือว่ามีนโยบายที่จะดำเนินการบูรณาการร่วมกันกับกระทรวงศึกษาธิการค่ะเพื่อให้ครูและเด็กและเยาวชนนะคะได้ใช้อุปกรณ์ดังกล่าวในการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์ซึ่งจะสามารถทดแทนกล้องจุลทรรศน์ได้ในปัจจุบันที่มีราคาสูงและก็ไม่เพียงพอต่อสถานศึกษานั่นเองค่ะพร้อมกันนี้นะคะในเรื่องของห้องปฏิบัติการวิจัยเทคโนโลยีโฟโทนิก เน็กเทค สวทช ค่ะก็ได้ดำเนินการนำร่องระดมทุนวิจัยทางอินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อให้คนทั่วโลกนั้นได้เข้ามาสนับสนุนงานวิจัยในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะโดยผ่านช่องทางนะคะ crowdfunding นั่นเองค่ะนี่คือตัวอย่างเลนนะคะที่เราต้องบอกว่าอยู่ในมือเราสองคนนะคะซึ่งมีกำลังขยายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าเล็กมากเลยทีเดียวแล้วก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่พกพาง่ายแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของต้นทุนที่มันลดต้นทุนได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ
คำว่าจิ๋วแต่แจ๋วมีจริงค่ะ เพราะว่าถ้าดูจากตรงนี้นะคะ เป็นเลนส์ที่เล็กมากแต่กำลังขยายนี่ค่อนข้างเยอะทำให้เกิดประโยชน์มากๆ ทั้งในเรื่องของการศึกษาหรือแม้กระทั่งในส่วนของนักวิจัยเอง
ค่ะ
ที่ต้องการพยายามจะบวกรวมกับเทคโนโลยี แล้วก็การทำงานให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะและที่สำคัญน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณพ่อแนนมากๆ
ค่ะ ค่ะทำไมคะ
เพราะว่าสามารถนำไปปรับใช้ในการส่องพระได้
เพราะว่าพอส่องไปอย่างเดียวแล้วเนี่ยไม่สามารถบันทึกภาพได้แต่ถ้าเกิดว่าไปควบคู่กับกล้องโทรศัพท์หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือเป็นสมาร์ทโฟนนั้นก็สามารถถ่ายภาพหรือว่าบันทึกภาพเป็นวิดีโอได้เลยนี่พอพูดถึงเรื่องนี้ถ้าเกิดว่านักวิชาการไปเห็นตัวอย่างที่มันน่าสนใจก็สามารถเก็บภาพได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องนำตัวอย่างนั้นกลับมานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้ค้นคว้าแล้วก็เพิ่มเติมในจุดนี้ทำให้สถานศึกษานั้นไม่ต้องลงทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 นี่คือความสามารถของกล้องทวิทัศน์นะคะ
ค่ะ
ในส่วนของข่าวต่อไปค่ะ เป็นข่าวดีมากๆ เรียกว่าเป็นข่าวดีส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าณวันนี้ค่ะ เรื่องราวของวงการกีฬาก็ได้รับชื่อเสียง แล้วก็ได้รับความสนอกสนใจมากๆนะคะ อีกหนึ่งชนิดกีฬาที่เราสามารถจะนำมาปรับใช้ แล้วก็เป็นการยกระดับความเป็นอยู่ให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะผู้ที่ปลูกสวนยางพารา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่น่าสนใจ เรามาติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะ ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวนะคะว่า ตามที่นายกรัฐมนตรีได้มีนโยบายการแก้ปัญหายางพารา ที่ขณะนี้มีปริมาณล้นตลาดส่งผลให้เกิดวิกฤตราคากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถือว่าเป็นหนึ่งในกระทรวงที่จะต้องร่วมแก้วิกฤตยางพารา ด้วยการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เข้ามาช่วยเพิ่มมูลค่าผลผลิต ตลอดจนสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆในการแปรรูปยางพารา ซึ่งทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีบทบาทและเป็นข้อต่อ ก็ได้ทำการวิจัยกันมาอย่างต่อเนื่องตลอดมา ซึ่งในขณะนี้มีหลากหลายโครงการที่สามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในทันทีทางด้านของดร.อรสาอ่อนจันทร์ นักวิจัยอาวุโสกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเผยว่า ได้ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย ในการพัฒนาลู่ลานกรีฑาที่ผสมยางธรรมชาติ ซึ่งเป็นงานวิจัยหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราได้ซึ่งโดยตามปกตินะคะ สนามกรีฑาจะเป็นประเภทลานดินที่จะต้องใช้วัสดุปูพื้น ที่ได้รับมาตรฐานหรือมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดของสหพันธ์กรีฑานานาชาติ หรือว่า ไอ เอ เอ เอฟ นั่นเองค่ะ ไม่เช่นนั้นจะไม่ได้รับการบันทึกเป็นสถิติโลก แต่ที่ผ่านมาเราจะต้องนำเข้าในส่วนของเทคโนโลยี แล้วก็ยางสังเคราะห์ในราคาที่แพงสำหรับวัสดุปูพื้นนี้จึงเกิดความร่วมมือกันค่ะ ในเรื่องของการพัฒนาวัสดุปูพื้นที่มีราคาที่ถูกลง แล้วก็ใช้ในส่วนของยางธรรมชาติเข้ามาทดแทนยางสังเคราะห์ที่จะต้องนำเข้า หลังจากใช้เวลา สองถึงสาม ปี ทางทีมวิจัยได้มีการพัฒนาพื้นลูกลานกรีฑาที่มีค่าคุณสมบัติต่างๆ ให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดโดย ไอ เอ เอ เอฟ ซึ่งวัสดุปูพื้นดังกล่าวนั้นจะเป็นวัสดุสองชั้นประกบกัน ในส่วนของชั้นล่างจะเป็นชั้นรองรับน้ำหนักพื้น มีความหนา สิบ มิลลิเมตรทีมวิจัยสามารถทดแทนการใช้ยางสังเคราะห์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โดยใช้พอลียูรีเทน และยางธรรมชาติหรือว่าเม็ดยางดำที่เรียกกันว่าเม็ดยางคล้ำ ซึ่งได้จากยางรถยนต์ที่เสื่อมสภาพ ในส่วนของชั้นบนจะเป็นชั้นสร้างแรงเสียดทานของผู้ใช้กับพื้นสนาม มีความหนาประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตร ทีมวิจัยใช้ยางธรรมชาติทดแทนยางสังเคราะห์ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจากผลการพัฒนาดังกล่าวนะคะ สามารถที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายสำหรับวัสดุปูพื้นสนามกรีฑาได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยวัสดุเดิมที่ผลิตขึ้นจากยางสังเคราะห์นั้น มีราคาที่ตารางเมตรละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่ในส่วนของวัสดุที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่นั้นจะมีราคาตารางเมตรละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น โดยมีการคำนวณจากต้นทุนยางพาราในกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งจะสามารถช่วยลดค่าใช้จ่าย แล้วก็สร้างสนามกรีฑาที่มีพื้นที่ หกพันห้าร้อย ตารางเมตรได้ถึง ห้าล้านสองแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ และก็ยังเป็นการสนับสนุนการใช้ยางธรรมชาติที่ถือว่าเป็นผลผลิตในประเทศได้ถึงสนามละ สิบสอง ตัน ช่วยสร้างมูลค่าให้กับยางพาราของคนไทยได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะก็ต้องถือว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นเข้าไปสู่ทุกวงการนะคะซึ่งวงการกีฬาในปีนี้นั้นได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะคะถ้าเราลดต้นทุนได้
ค่ะ
ตารางเมตรเนี่ยตกตารางเมตรละ แปดร้อย บาทเลยทีเดียว แต่พอรวมๆแล้วเป็นเงิน
ค่ะ
ห้า ล้านบาท
ค่ะ
ที่ลดลงไปได้นะคะ ถือว่าเป็นการลดต้นทุนเลยทีเดียวนะคะ ไปต่ออีกที่หนึ่งเรื่องค่ะ ทางอพวชนั้นมีการขยายจัดแสดงเทศกาล Ice Age ค่ะ เปิดประสบการณ์แสนสนุกยุคน้ำแข็ง มอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวชนะคะ ในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ขานรับนโยบายรัฐบาล คืนความสุขให้กับประชาชนนะคะ มีการขยายเวลาจัดแสดงนิทรรศการ Ice Age The Exhibition ค่ะ เป็นการเปิดประสบการณ์แสนสนุกยุคน้ำแข็ง มีหุ่นยนต์สัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะ ที่สูญพันธุ์เคลื่อนไหวได้ค่ะ นิทรรศการนี้นะคะมาไกลจากอาร์เจนตินา หลังจากที่มียอดผู้เข้าชมกว่า หนึ่งแสน คนภายใน สาม เดือนนะคะ ที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ อพวช คลอง ห้า ปทุมธานีนั่นเองค่ะ คุณสาครชนะไพฑูรย์รองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ก็กล่าวว่าจากการที่อพวชนั้นได้นำนิทรรศการ Ice Age The Exhibition นะคะ มาเปิดประสบการณ์แสนสนุกยุคน้ำแข็ง มาจัดแสดงในมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดยได้นำบางส่วนของนิทรรศการนั้นไปจัดแสดงค่ะ ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาจัดแสดงต่อนะคะ ที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ อพวช อย่างเต็มรูปแบบ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายน มาจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมาถือว่ามีผู้ให้ความสนใจและเข้าชมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับนิทรรศการนี้นะคะ ก็จะเปิดให้เข้าชมนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ โดยเปิดให้เข้าชมนิทรรศการฟรีนะคะ ทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ค่ะ ก็จะเปิดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ และวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ รวมไปถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองค่ะ ปิดบริการเฉพาะวันจันทร์เท่านั้นค่ะ ใครที่อยากจะชมนะคะ ก็ไปได้เลย
ค่ะใครที่
ถึงเดือนเมษายน
ใช่ ใครที่เป็นแฟนการ์ตูนแอนิเมชันนะคะ Ice Age เนี่ยน่าจะไปดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนี่คือของจริงที่เราสามารถ
ไปหาเมล็ดนั้นใช่ไหม
อาจจะไม่เจอนะแต่ไปดูวิวัฒนาการของแมมมอธค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ว่าเขาสูญพันธุ์ได้ยังไง
ค่ะ
แล้วเขาใช้ชีวิตอยู่ในช่วงสภาพอากาศที่หนาวเย็นได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องราวของชีวิต
ค่ะ เขามีหลายโซนเลยในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของสัตว์ดึกดำบรรพ์หรือการวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตนั้นเขามีหลายโซนเลยทีเดียวก็น่าสนใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญคือเปิดให้เข้าชมฟรี
ค่ะ
น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วก็เป็นโอกาสดีในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะพาลูกๆหลานๆไปเที่ยวที่ไหนก็ไปศึกษาหาความรู้ แล้วก็ได้เที่ยวได้พักผ่อนกันเป็นแบบครอบครัวได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และช่วงหน้าค่ะ ในช่วงของ Most World วันนี้นะคะ จะมีเรื่องของแนวคิดสร้างสรรค์ที่จะมาสร้างผลบวกให้กับโลกใบนี้ได้ถึง สิบ แนวคิดด้วยกัน วันนี้จะมาร่วมพูดคุยกันกับอาจารย์วิชัยวรธนีวงศ์บอกเลยว่าสนุกมากๆ ต้องลองติดตามดูค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กับอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้ถือว่าเป็นกระแสที่ฮิตมากด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้ทางภาคเหนือของเรา มีใครหลายๆคนถ่ายรูปแล้วก็ลงใน Facebook รวมถึง Instagram ด้วย
ค่ะ
กับหิมะในเมืองไทย
โอ้โฮ หนาวมาก บางที่บอกว่า ศูนย์องศาแล้วนะ
แต่เดี๋ยวก่อนวันนี้มีคำเตือนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหิมะตัวนี้เนี่ยมันเป็นหิมะเทียม แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
อืมนะคะ และช่วง Most โฟร์ ดี ค่ะ เป็นเรื่องของ Talent Mobility ค่ะ หรือว่ากำลังพล หรือว่าบุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ทุกวันนี้นะคะต้องบอกว่าน้อยลงไปทุกที
ค่ะ
พอไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ กลับมาก็ต้องมาชดใช้ทุนให้กับรัฐบาล ซึ่งพอไปอยู่ในภาคอุตสาหกรรมนั้นถือว่าน้อยมากทีนี้ก็มีเรื่องของการพัฒนากำลังพลนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Most News ค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ